สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายเศรษฐวุฒิ คีรีพร ตำแหน่งนิติกรชำนาญการที่ทำการปกครองจังหวัดนนทบุรี ได้รับมอบอำนาจจากนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทคชสิทธิ์โคตโน รองสารวัตรสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ให้ดำเนินคดีความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด แก่นายนนท์ ไพศาลลิ้มเจริญกิจ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตแปดพรรคก้าวไกล กรณีแถลงข่าวการจับบ่อนการพนันในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่อาคารรัฐสภา เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองและจังหวัดนนทบุรีตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ที่พูดว่าผู้ว่าสั่งให้ปลัดจังหวัดหิ้วสสออกจากที่เกิดเหตุ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่อาคารรัฐสภา รายละเอียดในบันทึกประจำวันระบุว่านายเศรษฐวุฒิคีรีพรผู้รับมอบอำนาจช่วงจากนายสุธีทองแย้มแจ้งว่าด้วยจังหวัดนนทบุรีได้ทราบข้อเท็จจริงจากสื่อสังคมออนไลน์กรณี Facebook พรรคก้าวไกลนนทบุรี ได้มีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ อาคารรัฐสภาเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองและจังหวัดนนทบุรี โดยสรุปได้ว่านายคุณากรมั่นณทีไรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตห้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการบูรณาการของเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปจับกุมบ่อนการพนันคาสิโนผิดกฎหมายโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมสังเกตการณ์เพราะว่าบ่อนมีขนาดใหญ่และคาดว่าเป็นบ่อนที่มีการบุกจับใหญ่ที่สุดที่ทางราชการร่วมกันจับกุม ผมได้เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ตั้งแต่ซอยหมู่บ้านพระปิ่นสามและแสดงตนว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอเข้ามาสังเกตการณ์ว่ามีการจับกุมอย่างไรเหตุใดถึงเปิดให้นักพนันเข้ามาเล่นได้เป็นจำนวนมากโดยที่ทางส่วนราชการไม่รับทราบได้อย่างไร เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐโดยกรมการปกครองกับสถานีภูธรจังหวัดนนทบุรีและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ได้มีการตกลงกันหลังจับกุมและย้ายผู้ต้องหาทั้งหมดไปที่ศาลาประชาคมอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเพื่อทำบันทึกจับกุม ผมจึงขอตามไปที่ศาลาประชาคมในฐานะผู้แทนราษฎรเพื่อสังเกตการทำงาน แต่เมื่อผมเดินทางไปถึงทางปลัดจังหวัดนนทบุรีได้เชิญผมออกมาจากห้องประชุมโดยให้เหตุผลว่ากังวลว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยากเรียนว่าในฐานะผู้แทนราษฎรที่อยากมาสังเกตการแทนประชาชนรวมถึงอยู่ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร อยากจะเป็นตัวแทนผู้แทนราษฎรที่เข้าร่วมสังเกตการว่ากระบวนการลงบันทึกการจับกุมเป็นไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติการอุ้มหายหรือซ้อมทรมานหรือไม่ ภายหลังทางปลัดจังหวัดได้ขอโทษผมแล้วถึงการกระทำที่เกิดขึ้นส่วนตัวไม่ติดใจอะไร แต่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีคิดว่าการบูรณาการและการทำงานส่วนราชการรวมถึงการลงพื้นที่สังเกตการต่างๆควรจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันไม่ต้องถึงขั้นหิ้วปีกก็ได้และฝากถึงประชาชนที่มีการตั้งข้อกังขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะปลัดจังหวัดและลูกน้องได้จับแขนทั้งสองข้างของผมและพยายามเชิญลงมาจากศาลาประชาคมไม่มีราษฎรคนไหนยินยอมให้เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติกับผมเช่นนี้แม้กระทั่งตัวผู้ต้องหาเองก็ตามและขอตั้งข้อสังเกตว่าบ่อนใหญ่ขนาดนี้จังหวัดนนทบุรีปล่อยทิ้งไว้ได้อย่างไร ด้านนายนนท์ ไพศาลลิ้มเจริญกิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตแปดพรรคก้าวไกลบอกว่าจากเหตุการณ์จับกุมเมื่อคืนนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเกิดความขุ่นมัวในใจเป็นอย่างมากในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนงานราชการจังหวัดนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีที่มีการสั่งให้ปลัดจังหวัดนนทบุรีหิ้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เข้าไปสังเกตการทำงานออกมาโดยใช้การกระทำที่รุนแรงอยากถามถึงรัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้องว่าการกระทำลักษณะนี้เห็นสมควรหรือไม่ในการกระทำต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและไม่สมควรอย่างยิ่งในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีอยากรับฟังคำขอโทษอย่างเป็นทางการและงานราชการจังหวัดตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาว่าการกระทำในลักษณะนี้ใช้อำนาจใดและเหมาะสมหรือไม่ในฐานะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดจะนำเรื่องการจับกุมบ่อนครั้งนี้เข้าคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเพื่อรอรับรายงานมาสืบ หาความเกี่ยวพันกับข้าราชการหรือไม่และการจับกุมเมื่อวานนี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ด้วย จังหวัดนนทบุรีพิจารณาแล้วพบว่าการแถลงข่าวของนายนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตแปดพรรคก้าวไกลที่ให้ข่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีสั่งให้ปลัดจังหวัดนนทบุรีหิ้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นอาจทำให้ประชาชนผู้รับข้อมูลข่าวสารดังกล่าวเกิดความเข้าใจผิดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีใช้อำนาจโดยมิชอบตามกฎหมายใช้ความรุนแรงต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในข้อเท็จจริงผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีมิได้มีการสั่งการเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ให้ข่าวดังกล่าวก็มิได้อยู่ในพื้นที่ขณะเกิดเหตุแต่อย่างใดจึงเป็นการกล่าวหาที่ปราศจากข้อเท็จจริงเมื่อมีการเผยแพร่ข่าวดังกล่าวออกสู่สาธารณะประชาชนทั่วไปรับทราบอาจส่งผลให้ผู้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงเข้าใจผิดทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศหรือทำให้ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังอาจเป็นการกระทำที่เข้าข่ายความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีจึงมอบหมายให้นายเศรษฐวุฒิคีรีพรตำแหน่งนิติกรชำนาญการที่ทำการปกครองจังหวัดนนทบุรีแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป ร้อยตำรวจโทคชสิทธิ์โคตโนรองสารวัตรสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศรได้รับคำร้องทุกข์คดีอาญาไว้แล้วให้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป